สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ อ่าที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้ก็พาท่านผู้ชม อ่ากลับมาที่คอกควายของ อ่าโหน่งควายอุทัยนะครับ อ่าวันนี้ก็มีหลายแม่นะครับที่เปิดอ่า หนึ่งสองสามสี่สี่แม่นะครับ มีทั้งสาวแล้วก็มีทั้งอ่าท้อง อ่ามีทั้งแม่ลูกอ่อนนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับท่านที่สนใจที่จะ ถ่ายคลิปเปิดราคาควายนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับผม ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผมโหน่งควายอุทัยครับ
ับ ครับ
อยู่บ้านทับทรายอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีครับ
อ่า วันนี้เปิดทั้งหมดสี่ตัวเนาะ
ครับ
สี่แม่เนาะ
ครับ
อ่าเอาแม่นี้ก่อนเลยแม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องอิงฟ้าครับ
อินฟ้า
อิงอิงฟ้า
อิงอิงนะครับอิงฟ้า อ่าอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะสองขวบนิดๆครับ
สองขวบนิดๆอยู่ในท้องมีไหม
ไม่แน่ใจนะพี่มันแต่มันอยู่ในฝูงอ่ะมีพ่อคุ้มฝูง
อืม แล้วส่วนสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกนะ อ่ามีมูล่าผสมไหมเนี่ย
น่าจะมีครับ
ดูทรงเขาน่าจะมีนิดๆเนาะ
ครับ
เออ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าสิบสองครับ
ห้าสิบสองนะครับ เปิดไปที่ห้าหมื่นสองนะครับตัวนี้ ชื่อน้องอิงฟ้า อาจจะท้องนะครับ อายุสองสองขวบเท่าไหร่นะ
นิดๆครับ
สองขวบนิดๆนะครับ
แต่ก็อ่องเอิงมันก็เริ่มมีแล้วพี่
เอออ่องมีแล้วนะครับ
ถ้าลูกออกมาน่าจะเป็นไทยครับใส่พ่อไทยได้เลย
อ่องมีแล้วอ่องคอมีแล้วนะครับถุงเท้าก็เริ่มเห็นนะครับ อ่าน่าจะมีโมล่าไม่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะ
ครับ เชื่องเลี้ยงง่ายพี่เข้าหาคน
ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
ท้ายดีครับหางดอกไหม
ไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะครับรังนมสีชมพูนะครับรังนมสีชมพู หางไม่ดอก ท้ายดีครับโอ้ท้ายดีจริงๆ
ควายยังเด็กโตได้เยอะครับเนี่ย
คนหางใหญ่นะครับคนหางใหญ่ดี เปิดไว้เท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นสองพันบาทครับ
ห้าหมื่นสองพันบาทห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ
หรอ ว่าไง ไปไป เออเดี๋ยวเข้าไป เออบอกห้องแล้ว เออ กูบอกแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับน้องอิงฟ้านะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบบวกนะครับ อายุสองขวบหน่อยๆนึงนะครับอยู่ในท้องไม่แน่นะครับอาจจะท้องนะครับเพราะว่ามีพ่อฝูงอยู่นะครับ เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสองพันบาทนะครับ ตัวนี้อ่ะไปเราไปมาตัวต่อไปเลย ทีนี้ก็จะเป็น ตัว ตัวนี้ก่อนนะครับ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่น้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งนะครับแม่น้ำผึ้ง แม่น้ำผึ้งสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบบวกแล้วที่สามสอง
ร้อยสามสิบสองเนาะ
ครับสามสองสามสาม
เอ่อให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
สามตัวครับในท้องตัวที่สาม
สาม อยู่ในท้องกี่เดือนละ
มันเจ็ดแปดเดือนแล้วครับ
โอ้ท้องแก่แล้วเนาะ ยกยกเอ่อ อันนี้คือแม่แล้วตัวนี้คือลูกใช่ไหม
ครับ
อ่าเราเราจะเปิดยกเลยเนาะ
แม่แม่แม่เก้าเดือนแล้วพี่
อ๋อเราเราเปิดยกเลยใช่ไหม
ครับ
หรือว่าแยกได้ไหมหรือว่ายกอย่างเดียว
อยากจะยกครับพี่
ละ
ยกครับ
อ๋อตัวนั้นคือลูกสาวนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยว เอ่อยกยกหน้าขึ้นหน่อย นี่นะครับ มีอ่องสวยมากเลยนะครับอ่องสีชมพูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นควายค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็หนานะครับ เป็นแม่ที่มีความหนาพอสมควรนะครับ ท้องอยู่กี่เดือนนะ
เก้าเดือนครับ
ครับยกแม่กับลูกเท่าไหร่นะ
แสนสองหมื่นห้าพัน
แสนสองหมื่นห้าพันนะครับ อยู่ในท้องแม่เนี่ย ประมาณแปดเดือนใช่ไหม
เก้าเดือน
เก้าเดือนนะครับอยู่ในท้องแม่ก็พ่อพ่อ
พ่อคุ้มฝูงครับ
พ่อคุมฝูงทับไว้เนาะ หางดอกไหม
ไม่ครับ
หางไม่ดอกนะครับลูกหางดอกไหม
ไม่ไม่ดอกครับ
ไม่ดอกทั้งคู่นะครับ โอ้ยท้ายสวยมากเลยแม่ นี่คือลูกสาวนะครับ
ครับจ่ายลูกดีครับ
อ่าลูกสาวเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้านะครับ มีชื่อว่า
น้ำตาลครับ
น้องน้ำตาลเนาะ เออ แล้วลูกท้องอยู่ไหม
ลูกกระท้องครับ
ลูกก็ท้องแล้วกี่เดือน
แปดเดือนครับ
ลูกท้องแปดเดือนอยู่นะครับ
ท้องไม่ใหญ่แต่เป็นท้องสาวนะครับ
อ๋อ
เลยดูเหมือนไม่ท้องแต่รับประกันท้องครับ
รับประกันท้องนะ
ทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลยนะ
ครับ
หนึ่งแสนเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ ยกยกหน้าแม่ขึ้นใหม่สิ โอ้ยอ่องสวยนะครับดูดูดู ยอลูกยอยอ อ่องสวยมาก ให้ลูกไปแล้วตัวที่สองตัวใช่ไหม
ครับตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับ ขาดีครับเล็บดี อ่าแข้งขาดีเล็บดีนะครับ มีถุงเท้าอันนี้คือไทยร้อยนะครับไทยร้อย ตัวนี้คือลูกนะครับ ลูกสาวชื่อน้ำตาลส่วนสูงร้อยสามสิบห้านะครับอยู่ในท้องก็แปดเดือนเนาะ รับประกันท้องนะครับ
แม่เขาจ่ายลูกเกินตัวเลย
เออ นี่ครับนี่คือแม่นะครับอันนี้คือลูก ลูกเนี่ยพร้อมแม่นะครับหนึ่งแสนสองหมื่น
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทนะครับ โอ้ท้ายดี
ร้อย สูงครับลูก
เออสูงลอยดีเนาะ
ครับ
ดูทรง
ยังเด็กอยู่เลยควาย
เออ อายุเท่าไหร่เนี่ย
มันได้สองขวบกว่าๆครับ
สองขวบกว่านะครับเพิ่งท้องแรกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็พ่อฝูงทับเหมือนกัน
ครับครับ อนาคตดีแน่ครับตัวเนี้ย เรื่องความสูง มาสาวนี้
โอ้โห สวยเหมือนกันนะแม่นี่เนาะ
ครับ
หางไม่ดอกนะครับหางไม่ดอกรังนมสีชมพูนะครับไม่มีมูล่าปนนะครับ น้องน้ำตาล อ่าเป็นไทยแท้ครับ
ซื้อสองได้สี่พี่
ซื้อสองในสี่นะครับ
เป็นลุ้นเอา
ก็น่าจะ ประมาณสักอีกสักสองเดือนสามเดือนนี้ก็
สามเดือน ครับ ได้ลุ้นแล้วครับลุ้น
อ่าเห็นแล้วเนาะ อย่างแม่นี่ก็ กี่เดือนนะเก้าแล้ว
เก้าเดือนครับ
เออแม่ก็เดือนหน้าอีกสักเดือนกว่าๆก็น่าจะเห็น ลูกก็อีกประมาณสักสองเดือนก็คลอดนะครับ
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับราคานี้รวมส่งไหมหรือว่าต่างหาก
ไม่ไม่รวมไม่รวม
ไม่รวมส่งนะครับ
มาอยู่ใกล้แม่ดิ
ส่วนลูกนะครับก็มีอ่องนะครับมีอ่องอ่าข้างบนนะครับสีชมพู หน้าอกนะครับหน้าอกดีนะครับ อ่าหน้าอกดีแข้งขาดีครับ ถ้ามีคนถามแยกล่ะ ก็โทรมาคุย
โทรคุยจริงก็อยากให้แยกพี่ให้ไปอยู่ด้วยกันนะครับ
<laughs> เจ้าของอยากให้ไปอยู่ด้วยกันนะครับแม่กับลูกนะครับไม่อยากแยกกันนะครับ
ครับ
แต่ราคานี้โอ้โหผมว่าซื้อสองในสี่นี่น่าสนใจนะราคานี้นะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับท่านผู้ชมครับ อ่าแม่ชื่อ แม่ชื่ออะไรนะ
น้ำผึ้งครับ
แม่น้ำผึ้งนะครับส่วนลูกชื่อน้ำน้ำตาลเนาะ เอาละ สองตัวนะครับแม่ลูกยกนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันครับ
ลูกน่าเก็บไว้อนาคตมีแน่พี่
อ่า ลูกนี่ ต่อไปผมว่าถึงร้อยสี่สิบนะเนี่ยลูกเนี่ย
ได้ได้ได้สบายครับสี่สิบบวกมีแน่นะครับ
ครับ เอาละเราจะไปอีกแม่ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแม่นู้น
ครับ
สำหรับแม่นี้ โอ้ แม่นี้ชื่ออะไรครับ
แม่น้ำหวานครับ
แม่น้ำหวาน อ๋อเป็นแม่ลูกอ่อนใช่ไหมเนี่ย
ครับลูกเมียครับ
ลูก ลูกตัวเมียอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ที่จะได้เดือนนะมั้งพี่เนี่ย
โอ้ แม่น้ำหวาน
ขนยาวก็ลูกหลอดเลย
<laughs> เป็นเป็นเป็นพ่อไหนทับครับ
แต่ยายก็บอกพ่อคุมฝูงบ้านเขาครับ
พ่ออ๋อ
คือตาก็ย้ายมาเขาไม่ไหว
แม่น้ำหวานนี่จ่ายลูกไปกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
สามตัวครับ
สามตัว
ครับ
เออ
สามมาสามตัวสี่ตัวพี่
ครับ
วันนี้
เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูก
หกสิบสองครับ
หกสิบสองนะครับหกหมื่นสองนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าที่คอก็มีอ่องนะครับมีอ่องมี อ่องสองอ่องนะครับ แข้งขาดีครับอืม เล็บดีแข้งขาดีครับ
หวงเขาสวยครับ
เออ
คล้ายควายป่า
เออทรงเขาสวยดีครับ
ครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่นะแม่เนี้ย
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสิบสามนะครับ หกหมื่นเท่าไหร่นะ
หกหมื่นสอง
หกหมื่นสองพันนะครับ หกหมื่นสองพันพร้อมลูกตัวเมียอายุเท่าไหร่นะลูกอ่ะ
เดือนนึงครับ
เดือนหนึ่ง อ่า
ควายมันขาดน้ำเลี้ยงพี่ถ้ามันอ้วนๆมันก็สูงได้นี่กว่านี้
โอ้ อืม
อย่างน้อยต้องมีร้อยสามสิบห้า แต่วงเขาก็สวย
หางไม่ดอกนะ
ไม่ไม่ดอกรับ
หางไม่ดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูท้ายก่อนนะครับ ท้ายก็สวยครับโอ้รังนมใหญ่ครับ รังนมใหญ่ดี สีชมพูนะครับ ลูกขนยาวจังเลยเนาะ
เหมือนลูกหลอดเลย
เออ
ตัวมันจะยาว
หกหมื่นสองพันเนาะ
ครับ
สนใจก็โทรมาที่ อ่าคุณหน่งนะครับ
ถ้าอ้วนสวยแน่ครับแม่เนี่ยโหมใหญ่
อืม
แต่มันขาดน้ำเลี้ยง
ดูเอานะครับท่านผู้ชมครับแม่นี้คือไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็รังนมสีชมพูนะครับมีลูกติดเป็นเพศเมีย อ่าพ่อคุมฝูงทับไว้นะครับอ่าท้ายดีหางไม่ดอก ส่วนสูงที่ร้อยสามสิบสองสามสิบสามนะครับ ให้ลูกไปแล้วประมาณกี่ตัวนะ
สามสี่ตัวครับ
สามสี่ตัวแล้วนะครับ
ครับ
อ่าเปิดไว้ที่หกหมื่นสองพันนะครับผม แล้วก็มีแม่กับลูกคู่นั้นนะครับชื่อแม่ อ่าน้ำ
น้ำผึ้งและน้ำตาลครับ
ชื่อแม่น้ำตาลกับน้อง
แม่น้ำผึ้งน้องน้ำตาล
แม่น้ำผึ้งกับน้องน้ำตาลนะครับสองตัวนี้นะครับยกนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ่าโอ้สวยเหมือนกันนะแม่คู่ลูกคู่เนี้ย
ครับ ราคานี้นะ
อืมแล้วก็มีน้องตัวไหนอีกนะ
ว่า
น้องอะไรอีกนะที่เปิดตัวแรก
ลงไปแล้ว
อ่า
น้องอิงฟ้าครับ
น้องอิงฟ้าเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นสองครับ
ห้าหมื่นสองนะครับอืม
เนี่ย
เอาละครับ อ่าเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปก็มีนะครับอยู่ใต้คลิปก็มีนะครับ อ่าโทรมาที่คุณโหน่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าท่านที่จะจะมาชม ที่ฟาร์มนะครับก็มาที่หมู่เจ็ดใช่ไหม
ครับตำบลทุ่งผึ้ง
หมู่เจ็ดนะครับบ้านทับทรายนะครับอำเภอทุ่งผึ้ง อ่า
ตำบลทุ่งผึ้งอำเภอหนองขยาง
ตำบลทุ่งผึ้งนะครับอำเภอหนองขาหย่างนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เอาละฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ